สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Our Chicken Eggs ค่ะ วันนี้มีกระเทียม 2 กลีบนี้เราจะทำอะไรมาดูกันเลยค่ะ เราก็ปอกนะคะ ปอกกระเทียม มีดำๆนิดหน่อยเราก็ออกนะคะ นี่ค่ะ ได้กระเทียมเรียบร้อยแล้ว ใครจะทุบก็ได้นะคะ แต่คุณแม่น้องข้าวจะใช้วิธีการแบบนี้ เอากระเทียมใส่ลงไปในนี้ค่ะ แล้วเราก็จะกดเลย นี่ โอ๊ย ผิดช่องนะคะ <laughs> ใส่ผิดช่อง ไม่เป็นไร มันก็จะได้เป็นกระเทียมเป็นแผ่นๆตรงนี้ เดี๋ยว เราก็เอาออกมา ได้เล็กๆละ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ใส่อีกช่องหนึ่ง มันจะมี2ช่องค่ะ นี่ ช่องนี้เป็นช่องเหมือนละเอียดค่ะ แล้วก็ส่วนช่องด้านนี้จะเป็นช่องด้านนี้สีดำนี่จะเป็นหั่นบางๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการกระเทียมเจียวนะคะ นี่ เราก็จะทำแบบนี้เล็กๆแบบนี้ค่ะ ส่วนกระเทียมที่อยู่ในนี้ เราก็เอาออกมาได้ค่ะ ใส่ครกตำใส่อะไรได้หมดจ้ะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ กระเทียมมีคุณสมบัติอะไรบ้างเดี๋ยวเขียนบอกไว้นะคะ คุณสมบัติของกระเทียมเนาะ ก็แก้หวัดแก้อะไรนะคะ แล้วก็ลดปริมาณไขมันในเลือดต่างๆนะคะ กระเทียมมีประโยชน์มากๆ จากนั้นเราก็จะได้กระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใส่น้ำเปล่าลงไปเลยจ้ะ น้ำสะอาดนะคะ ได้น้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว คุณแม่น้องข้าวก็จะใช้กระวานค่ะ นี่ค่ะ กระวาน ใส่ลงไป2ดอกค่ะ แล้วก็ ใส่กระวานอีก2ดอกเพื่อที่จะ คือใส่เยอะเขาจะมีกลิ่นมาก สิ่งที่เราเตรียมนี้นะคะ เราจะไปให้น้องไก่ ทำอย่างนี้ทุกวัน เป็นการ รักษาพยาบาล หรือป้องกันนะคะ เป็นการป้องกันหวัดของน้องไก่นั่นเอง จากนั้นกระวาน2ดอกที่อยู่ในหม้อนี้ เราก็จะใส่ ข้าวโอ๊ตค่ะ เราจะทำข้าวโอ๊ตให้น้องไก่นะคะ สำหรับ น้องไก่ที่ เขาถ่ายเหลวค่ะ เหมือนคนเลยค่ะ ก็คือทำอย่างไรให้ ไม่ให้มีการถ่ายเหลว ลักษณะการถ่ายหรือว่า ขี้ไก่นะคะ ก็บ่งบอกถึงสุขภาพไก่อารมณ์ดีหรือไก่ป่วยค่ะ เอาน้ำร้อนเลยจ้ะ น้ำเดือด ได้อาหารแล้วเราจะไป เอาอาหารไปให้น้องไก่ด้วยกันนะคะ อันนี้เอาไปตั้งไฟนะคะ ต้มค่ะ ไก่ที่ถ่ายเหลวนะคะ เมื่อได้รับต้มข้าวหรือข้าวต้ม ข้าวต้มฝรั่งแบบนี้ บ้านเราก็เป็นเม็ดข้าวเนาะ ก็จะทำให้ ไก่ได้รับสารอาหารดี มีอาการดีขึ้นค่ะ เป็นการรักษา แบบบ้านๆนะคะ วิถีชาวบ้านหรือหมอชาวบ้านนั่นเอง นี่เห็นไหมคะ ข้าวเริ่มข้นแล้วค่ะ นี่ น้องไก่ชอบมากเลยค่ะ นี่ โอเค ได้แค่นี้พอแล้วค่ะ นี่คือตะกร้าของเรานะคะ น้ำผสม ดอกกระวานกระเทียมแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ ไป เราจะไปดูน้องไก่กันนะคะ เอาอาหารข้าวเม็ดไปด้วยจ้า Good morning Good morning ป๋าโต้ง Good morning ป๋าโต้ง Good morning เรามาบ้านน้องไก่แล้วนะคะ เราก็จะมา เปิดเล้าให้น้องไก่ออกมาจ้า วันนี้สายเลย9 โมง Good morning Good morning เอา เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด นี่ นี่เราก็จะ เปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ เปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวันค่ะ เทคนิคการดูแลไก่เปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวัน อาหารที่ใส่อาหารต้องล้างทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ล้างไว้เมื่อคืน น้ำที่อยู่ในนี้นะคะ เราก็จะออกมารดน้ำต้นไม้แถวนี้ที่เรา ปลูกไว้นะคะ จะเป็นต้นคูคูสค่ะ ทำความสะอาด ที่ใส่น้ำค่ะ ใช้แปรงนะคะ หรือว่าใช้น้ำฉีดแรงๆ แต่วันนี้คุณแม่ข้าวใช้แปรง การดูแลไก่นะคะ ไม่ต่างกับการดูแลคนเลยค่ะ อย่าตีกันนะ มันจะมีไก่ตัวหนึ่งนี่เขาจะชอบปีนอยู่ข้างบนนะคะ ดูสิชอบ คว่ำหัวอาหารถังอาหารด้วยนะ มันจะมีไก่ที่ชอบปีนป่ายค่ะ น้ำกระเทียมกับกานพลูนะคะ ดอกกานพลู เติมน้ำไปเต็มถังเลยค่ะ
ข้าวโอ๊ตที่ต้มมาตอนนี้ไม่ร้อนแล้วค่ะ ลมแรงค่ะ อากาศเย็นมาก เดี๋ยวจะไปเก็บผักสลัดมาให้ แต่ต้องกินหัวอาหารก่อนน้องไก่จ๋า
สำหรับวันนี้ไก่จ๋าป๋าโต้งต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกคนไปก่อนนะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องไก่และป๋าโต้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งทักทายใต้คลิป เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง Our Chickens Eggs ค่ะ